สวัสดีครับพี่น้องเมื่อนี้ก็ เฮ็ดเมนูกินกันครับ ในครอบครัวหมูหันครับ โดยอาจารย์เหน่งหมูหัน กำลังชำแหละครับ ตัวประมาณกี่โลครับนี่
12 12 13 โล
12 13 โลกำลังพอดีกินไหมครับ
เป็นหมูหันที่แซ่บที่สุดรุ่นนี้
หมูหันที่
หวานกรอบ
แซ่บที่สุดก็คือรุ่น 12 13 โลนะครับบ่ให้เกิน15
รุ่นนี้
โล
แม่นครับ
นี่ครับ นี่ครับวิธีเครื่องหนังครับ ทำให้หนังกรอบเราต้องแยก ชิ้นส่วนตัวนี้นะครับนี่
เพราะว่ามันส่วนหนามัน ไม่ได้ ถือผ้าของมัดเข้าไปมันก็ทั่ว บ่ขีดมันก็บ่ทั่ว เนื้อก้อนๆก็ขีด มันก็ให้ไฟมันผ่านนี่เลาะ ไฟมันแล่นออกได้
ระดับโปรมาเฮ็ดเองครับโดยเหน่งหมูหันครับวันนี้ มาหันให้กินครับ
สนับสนุนโดย
นี่
บอกทุกขั้นตอนเลยนะเนี่ย
ผู้เชี่ยวชาญมากว่า 20 ปี
เป็นหยังคือใช้มีดโกนครับ
มันคมครับมันเร็ว
เร็วที่สุด
เร็วคม
ดีกว่าใช้มีดใหญ่
บางเบา
สะดวกกว่ากัน
สะดวก พอคมเขาเปลี่ยนทางปั๊บปั๊บเรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ครับ
ซอก
สมัยตะกี้หันอยู่ไสครับ ทำมาค้าขายอยู่ไสตะกี้
แนวบนนี่ล่ะ
บ่โอ้บ่ได้ไปหากินเมืองนอกเนาะ
โอ้เคยผ่านการ
เคยไปอยู่นะครับ ไปหันอยู่ประเทศใดครับ
ห้านสเต็กครับอูกันดาครับบ้านอูกันดาครับบ้านเกิดเมืองนอน
โอ้ บ้านเกิดเมืองนอนอยู่ประเทศหยังก่อน
อูกันดา
อูกันดา
ครับติดกับรัสเซียนั่นล่ะ
ติดกับรัสเซีย
ครับ
โอ้
เดี๋ยวขวาไปน้อยหนึงก็ออกญี่ปุ่นครับ
โอ้เรียกว่าตัวนี้คือใบไผ่มันเลยครับนี่
ครับใบพายอันนี้ก็เอาไปต้มมาม่าครับเวลาเมาครับแก้แห้ง ใบพายก็อยู่ใต้ขากกขา ส่วนบนขาหน้าอย่างเดียว
อันนี้คือเพียอ่อนนะครับ
อ้าวพูดแผนก มือปูเขา
เพียอ่อน
นี่ใบพายมันจะมีเห็นบ่
เจียว
เนื้อที่แซ่บที่สุดของหมู100 โลคือเนื้อใบพายอยู่ตรงนี้นี่ ไปหาซื้อให้ได้นี่
มี
โคตรนุ่ม
โลตัสมีขาย
นุ่มที่สุด
เฮ็ดข้าวต้มก็แซ่บ
แม่นครับมันจะเป็นขาวๆเป็นเส้นๆ
ลงมาบ่าย 2 ชั่วโมงเดียว
สองตัว
เกลือ
เพิ่งเห็นนั่นบ่นี่ เงือดเลยเนาะ
ขี่หากเลย
คอ สันคอดิ เอาไว้มัดลวด
ตัวนี้เอาไว้มัดมันวะ
เลือดเนี่ยเอาออกให้หมดเพราะว่ามันจะดำเวลาเขาอยาก ใหญ่มันมี มันยังมีเสียหนักเอาเลือดออก
นี่คือไส้นะครับ เราเอาบดทุกอย่างนะครับ ไส้หมูเราก็จะเอาไปลาบนะครับ ไม่เอาแต่ มูลสัตว์นะครับ
กิน กับผมกับที่ เหน่งหมูหันเป็นเจ้าเดียวที่ทำลาบเครื่องในให้ ครับตัวไหนหนาๆเราก็กรีดเพื่อให้ เครื่องทาเรามันเข้า ครับ
ตรงที่หนาๆเอากรีดออกนะครับ
ครับ
ให้มันบางๆ
แล้วก็ เราก็ตัดเล็บตัดอะไรตัดผมตัดเผ้าให้เขาหน่อยก็จะได้สวยนี่ มันจะมีเล็บ นี่เห็นไหม นี่เวลาเราแห้นดิสเบรกตีนจุ่มครับชื่อเมนูเนี่ยมันก็จะ ไม่มีขี้ดิน
ดิสเบรกนี่จุ่ม
ขอติดตามนะครับ หวังว่า คลิปนี้น่าจะคนดูประมาณล้านคนนะครับ ถ้าเขาไม่แบนก่อน
เอาไปต่อยอดได้นะครับ ท่านที่จะทำขาย
หรือไม่ก็สั่งผม
ไม่หวงวิชานะครับ นี่ทำให้ดูเฮ็ดให้เบิ้งแบบชัดเจนเลยนะครับ พี่น้อง
ทำมาเลยทำเลย
นี่ครับ เฮ็ดให้เบิ้งแบบชัดเจนเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวสิให้เบิ้งวิธีหันอีกเทื่อนึงครับ พี่น้องที่กำลังหางานทำนะครับ เอาไปต่อยอดได้นะครับ
หาอาชีพครับ ทำได้ครับ สอนให้ฟรีด้วยครับถ้าใครอยากมาทำก็มาเลยสอนให้ฟรีเลย นี่ครับแอ้มันครับแอ้ตัวที่ต้องเอาออกนะครับมันจะมีกลิ่นครับ
ตัวนี้
แอ้ก้อนนี้ครับ
ตัวมีกลิ่นนะครับ
ครับ
ใส่มันอยู่ส่วนไหน
ส่วนแก้มครับอยู่ตรงแก้มครับ เป็นต่อม อะไรนะเขาเรียกต่อมเชื้อของตัวผู้ นี่คือตัวผู้ทั้งสองตัวนะครับแต่ว่าเราทำไม่มีกลิ่นนะครับ ครับครับคนจะหาว่าเหน่งหมูหันเอาเนื้อออกไม่ใช่นะครับเรากรีดให้มัน บางลงนะครับเพื่อให้มัน เข้าเนื้อ
บางคนว่า
ทามันทั่ว
คือได้เนื้อหน่อยเนี่ย
เอาเนื้อไปใช้เพิ่นว่า
เอาเนื้อเก็บไว้บ่แม่นนะครับพี่น้อง
เอาไปใช้ในข้างในยังเฮ็ดให้อยู่
แต่ว่าเฮาเลี่ยออกให้มันบางๆนะครับ
บางๆ
เนื้อก็อยู่คือเก่าทุกส่วนอยู่คือเก่าครบเบิดครับ
ตัวที่มันเฮ็ดให้ทุกอย่างเขาก็เอาออกไปพ่าย
เว้นแต่ตับบานนี่มันไว้นี่
ว้าย อีเด็ด
เสร็จแล้วครับตัวที่สอง นี่
ต่อไปจะขึ้นเหล็กแล้ว
ตัวที่สองแป๊บเดียวครับพี่น้อง หมูสองตัวพอถึงชั่วโมงครับ นี่คือระดับมืออาชีพเลยครับ
จากหมูสี ดำนะหมูเมื่อกี้สีดำ ตอนนี้กลายเป็นหมูสีขาวแล้ว
ขึ้นเหล็กแล้วครับพี่น้อง นี่ครับถึงขั้นตอนขึ้นเหล็กแล้วครับ
นี่
เสร็จแล้วครับ ตัวหนึ่ง เร็วครับไวแห้งชั่วโมงหนึ่งครับพอดี
เจ้าเสียงกระตัดให้อยู่
บอ
ถ้าคนเฮ็ดบ่เป็นก็
ช้า ช้า
สองตัวนี้บ่ต่ำกว่า3 ชั่วโมงครับ หรืออาจถึง4 ชั่วโมง
แล้วก็ ขนก็บ่เรียบแบบนี้ ผิวสิบ่เรียบแบบนี้ เพราะว่าเอาน้ำเดือดโพดไปลวกมันมันก็หดขึ้น บ่ได้ต้องเอาน้ำพอดีพอดี เดือดแล้วก็พาน้ำสองขันกันมันเดือด ถ้ามัดไม่ดี มันก็สุกยาก เพราะว่า บ่ตึง
นี่ครับ ผู้ใดอยากไปสร้างอาชีพต่อนะครับได้เลยครับ หรือจะมาเรียนกับพี่เหน่งก็ได้นะครับเพิ่นสอนให้ฟรีนะครับ
ดีครับ
มาฝึกงานนำเพิ่น เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ท่านใดที่สนใจโทรมาคุยนำเพิ่นได้
อ่อนเลยเริ่มอ่อนเลย แดดเริ่มจับแล้ว
เปลี่ยนบ้างไหมครับเปลี่ยนบ้างไหม
ขยับไปน้อยหน่อย
เนาะ
เป็นครั้งแรกนะครับที่เราเปิดเผยทางโซเชียลนะครับ ปกติเราก็
ปกติไม่ได้ถ่ายไม่ได้เปิดเผยอยู่แล้วนะครับ
อักทำครับ ครับ
เพราะว่าเป็นเทคนิคไผมันนะครับแต่ว่ามื้อนี้นะครับ เอาเปิดเผยไปเลยครับให้พี่น้องสร้างอาชีพได้เลยครับ
เพื่อ สร้างอาชีพได้ครับเอาอย่าไปอันนี้กันครับ ฮักแพงแบ่งปันอยู่ด้วยกันในสังคมนะครับ เพื่อแผ่ครับ เก็บต้นมันครับ เดี๋ยวมันจะแทงนิ้วคนหันครับ ครับร้อยมาครับ ร้อยมาครับ ร้อยมาเหมือนพวงมาลัยนะครับ แต่ขนาดหมุนลวดมันก็ยังมีศาสตร์หมุนแค่ 2-3 รอบมันก็ไม่อยู่ ต้องหมุน4 รอบครับ อะไรที่เป็นเลข4มันจะดีครับ ใช่ไหมครับเฮียแดง เฮียแดงชอบเลข4ไหม
เฮียแดง
วันนี้เฮียแดงมาช่วยนะครับถ้ากรณีงานเยอะมากครับเฮียแดงจะมาเป็น ผู้ช่วยนะครับ มองที่บ่ถือไฟมันก็บ่กรอบ
ขนาดเท่านี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ทำอยู่ที่ 3,000 บาทนะครับ
3,000บาท
บริการถึงที่
บริการถึงที่สับให้
สับให้
น้ำจิ้มให้ลาบให้ครับ
ลาบให้เครื่องในให้ครับถ้วยจาน
ถ้วยจานให้หมดครับ
ให้หมด โทรศัพท์อย่างเดียว ทุกอย่างจบ
โทรมาอย่างเดียว
ครับ
โทรมาอย่างเดียวกับกินเลี้ยวกระจายเงินครับ
สำคัญคือจองให้ได้ครับ จองแล้วก็โอนมัดจำครึ่งหนึ่งทันทีครับ
ตอนนี้คิวเตรียมเลยนะครับ
คิวเตรียมครับจนถึงปีใหม่ครับ
วันนี้ไม่รับงานสื่อๆนะครับบ่รับงานเลยครับมื้อนี้
ครับ
ลองรับมือที่
<laughs>
นั่นเลยเลิกล่ากันเลย
ก็ ที่จริงจองมาหลายวันแล้วนะครับตั้งแต่วันที่9ตั้งแต่วันที่10ครับ เผอิญติดหันให้ผู้ว่าบ้างหันให้ รองผู้กำกับหลายคนนะครับ จัดคิวไป วันนี้สารวัตรก็โทรมาคนหนึ่งไม่ได้กินครับ เพราะเราอีเวนท์ที่นอกอำเภอนะครับ ยุคโควิดก็ไม่ได้ออกหลายจุดครับยุคโควิดออกจุดเดียวนะครับก็เลย บริการได้ไม่ทั่วถึงเท่าไหร่ ก็ขออภัยลูกค้าเหน่งหมูหันทุกคนด้วย นี่ครับ ทีเด็ดของเหน่งหมูหันครับคือตัวนี้ครับจะบอกให้ขอซื้อ200,000ผมไม่ขายครับ
น้ำหมัก น้ำหมัก กำลังที่ลงเครื่องหมักนะครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับมัดเสร็จแล้ว แต่ว่าเขาจะลงเครื่องหมัก
เคยเห็นอยู่ที่เคยเห็น ที่ผมเป็น แต่ว่าใส่เห็นบอกไงบ่ ยายบอกไงบ่ ใส่ง่ายยากใส่ง่ายเพราะมันบาก
ครับไม่บางครับ
มันบาก
น้ำหมัก
มันจะเป็น วัสดุที่เป็นมงคลด้วยนะครับมันเป็น9อย่างนะครับ อยากรู้ก็
วัตถุ
วัตถุดิบนะครับ มาดูเอานะครับคนที่เป็นกุ๊กก็อาจจะรู้ว่ามีอะไรบ้างครับ เอาทาทางหนังก่อนครับ ครับ โอ้ ทาให้ถูกทุกจุดนะครับ
โอ้ดมเทื่อเดียวก็รู้เลยว่าเป็นหยังเนี่ย
นะครับ เย็นนะครับ
ดมก็รู้เลย
ครับ รู้เลยใช่ไหมครับ ผงชูรสนี่เราไม่ได้ใช้นะครับขอบอกเลย เราไม่ใช้ครับ ซองละ10
แน่
บาท20 บาทเราไม่เคยใช้ครับ
แน่ๆมี
เราใช้ซองโลครับ
แน่ๆตอนนี้กลิ่นน้ำส้มสายชูออกมาเลยครับ
ครับ บางเขาทำกับข้าวบ่อยเขาจะรู้นะครับ
บ่น่ามี มีอยู่บ่
มีครับ
ไม่มีไม่ได้ครับน้ำส้มสายชูบอกเลยครับ
น้ำส้มสายชูแล้วก็เกลือทำให้หนังกรอบ
แล้วก็น้ำมันงาครับ
กินมาเลยใช่ไหมครับ เหน่งหมูหันก็หันมาจนได้รับฉายาเป็น เทพเจ้าแห่งไฟ แต่ก่อนขาวจั่วเลยครับเดี๋ยวนี้ก็ดูเอาครับ ปื้อๆเลย เมื่อวานก่อน5 ตัวครับ5 ตัวนี่4 ที่ คิดดูว่าจะวิ่งรอบขนาดไหน
เดี๋ยวช่วงเฮาบ่มีหมูเฮาหันหยังครับ
ก็
ตีบคอ
หันป่าครับหันป่า
<laughs>
หันป่าครับ หันแถวเขืองในพี่ละครับ เหนื่อยไหมครับเฮีย
ไม่เหนื่อยครับ
ถ้าไม่เหนื่อยก็ถือต่อไปครับถ้าเหนื่อยผมจะไปผ่านนะครับ
ครับผม
มีส่วนร่วมนะครับมีส่วนร่วมนะ เห็นไหมครับน้ำทาเราจะคำนวณมาเป๊ะนะครับ2 ตัวก็พอดีครับ ก็สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ มันก็จะพอดีนะครับ ถ้าให้ดีจริงก็ประมาณ2 ชั่วโมงครับพอดี
เราทาเสร็จเราต้องเอาไว้ก่อนใช่ไหมครับ
เหยียบไป
ครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับวันนี้เพิ่มมาแล้วสูตรเร่งด่วนผมเพิ่มสัดส่วนให้มัน ทาแล้วขอให้ได้หั่นได้เลยครับวันนี้เพราะเรา
เพิ่มชูรสมาแล้วใช่ไหมครับ
ครับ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 
เกลือครับเกลือส่วนใหญ่เป็นเกลือ
ครับครับ
เกลือนี่เยอะที่สุดนะครับบอกเลย
ห่อละ5ไม่ใช้นะครับ ใส่ห่อละ
ซื้อแต่ถุงละโลฮะ
ถุงละโล
ชูรส เหมือนกัน
เอาเขาก็บ่ลองใส่ผงอันนั้นเฮานำเนี้ย
ไปเอามาสิ ตัวที่สองลองกันเดี๋ยวไปเอามาเด้อ
ลองตัวที่สอง
ใช่ ตัวที่สอง
โอ้ยก็ลองรถแล้วเนาะ
ไม่เดี๋ยวเอามันจะได้รู้ว่ามันต่างกันยังไงแค่ไหน นะเดี๋ยวบางนูนเขาจะ เทปนูน
ใส่ เดี๋ยวจะใส่ผงวิเศษครับ
ผงวิเศษเพิ่มเติมอีกนะครับ
ลองดูครับ
สูตรส่วนตัว
ผงวิเศษนี่เป็นผงที่ทาหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
<laughs>
มันจะช่วยรักษาผิวของคน ทานได้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวสิลองเบิ่งนะครับถ้ากินแล้ว
แก้ว
อร่อยนะครับก็ สิเป็นสูตรนี้เลย
เห็นไหมมันทั่วไหมนี่ทำไมมันถึงอร่อยเพราะมันทั่วไง
อืม
นี่มันซึมเข้าไปได้นี่เพราะเราขีดไว้อ่ะ เรียบร้อยครับ
นี่เลยขานี่คือว่าท่าหรอ
มาแล้วครับ พอดีเป๊ะครับ กินได้ โอ้พอใจลายเสียวกู ได้กินหมูหันละเสียวมื้อนี้ สารวัตรตัวทั่วมาเหมือนบ่ได้กินได้ เลยบอกว่ามาหันให้โจรมา
เสร็จแล้วครับ ตัวแรก ไม่
ไปตากไหนวะอ้าว
ท้ายรถท้ายรถ ขึ้นท้ายรถ
ไม่มันหยดมันหยดใส่รถ
โอ้ บ่เลี้ยวก็ไปพาดคุณล้วน พาดขาเตา
ไม่เตาเราจะไปหันหน้าบ้าน
บ่
ไม่หันเล่อยู่นี่
เฮาเพิ่มผงวิเศษแล้วนะครับ เฉลยเลยก็ได้ครับเป็นผงฮินเลนะครับ ผงฮินเล นี่ครับเป็น เครื่องเทศนะครับเป็นผง หินเลนะครับตัวที่สองตัวนี้ใส่เครื่องเทศลงไปนะครับก็จะออกเป็นสีเหลืองๆเลยนะครับ
เพิ่ม
เพิ่มความหอมเข้าไป
ความหอมเข้าไปครับเป็นการลองครั้งแรกครับ
เอาใส่เข้าไปนะครับผงหอมครับผงหินเล เป็นผง
ฮังเล
หินเล
อ้าวหิน
เป็นผงของมาเลเซีย โซนพุ่นแล้วครับ เหลืองขึ้นเลยครับ
เอาตัวหนักๆกะกะได้เชียว มันจะไม่อร่อยได้ไงเพราะมันโดนทุกจุดถูกไหมทั้งหน้าทั้งหลังพร้อม ทีเด็ด มันหาซื้อได้ไหมวะพี่หาซื้อทำไมไม่มีวะ
แมคโครบ่เอิด
พี่ไปซื้ออยู่
เอาอยู่ในห้อง
ตลาดไม่มี
อยู่ในอันฟังห้องเครื่องเทศ
มันจะปึกแท้ เหน่งเอ้ย
ก็ไม่ค่อยเข้าไง
เอาตัวนี้บ่มัดบ่นี่โอ้มัดแล้ว
ดึงตึงมันก็ร่วงไป เข้าเนื้อ
นี่ครับ
อันผู้สาวอยู่หม้องใดหูจักเบ
ใช่คิรับ
ดบัดอันพี่ซื้อของเครื่องเทศมันก็สิขี้ร้ายโพด
โอ้ตัวนี้แสบกูหมูเลย หายแล้วกูข้ากูเฮ็ดเปลืองของเพิ่มอย่างนี้ใครจะไปทนเขา แมคโคร
เอาก็ซื้อมาเทื่อละหลายๆมันแต่ของมันได้ใส่อยู่แล้วซื้อยกลังเนาะ
ข่อยว่าลูกค้าสิติดใจกว่าเก่าเดะ
ติดแล้วครับมันหอม
อีหลีเดะ
แม่น มันหอม น่ารับประทาน
ทำไมต้องมัดมันไม่ตรง มันก็ต้องดึงมา เห็นไหม
เบิดแล้วบ่ท่าใส่อีกไหม ยังอยู่
เป๊ะการคำนวณ
เอาไปตากนะครับผึ่งลมไว้
หมุนมาหมุนตัวไหม
นี่ครับพร้อมเดินทาง ถ้าไปหันให้พี่น้องกินอยู่บ้านก็เพิ่นก็สิข้างไปแบบนี้เลยนะครับ หันถึงที่ครับสับให้ถึงที่
ห่อ นี่ห่อจนมุดมิดตัวไม่โดนฝุ่นเลย
ครับ
แต่นี้เราจะไปหันหน้าบ้าน
สองตัวครับพร้อมเดินทางโก้โก้ไปชมกันครับ
ใครนี่ใครครับ สวัสดีครับก่อนครับก่อนครับผมยืนตรงนี้ แล้วที่เลย
เราต้องให้ทาน มันแดงทั้งเบิดทั่วบดนะครับ จังสิหั่นได้
สวัสดีครับเหน่งหมูหันอุบลครับ วันนี้ก็มา หั่นหมูนะครับก็เอาหมูมา2ตัวนะครับเอาหมูมา2ตัววันนี้ ก็จะเป็น2สูตรนะครับจะเป็นสูตรดั้งเดิมตัวนี้จะเป็นสูตรดั้งเดิมของเหน่งหมูหันนะครับที่ทำปกติ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสูตรที่เราจะพัฒนายิ่งขึ้นไปนะครับเราจะไม่หยุดยั้งนะครับ
สูตรผีบอกเพิ่งคิดได้
สูตรผีบอกนะครับจะเป็นสูตรผีบอกเหมือนเหยื่อปรากฏนั่นแหละครับ
สังเกตเบิ่งครับมีสองสี
ครับ
แตกต่างกันเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมา
ลองดูรีวิวให้ดูนะครับ
รีวิวใส่กัน ชิมใส่กัน
เริ่มนะครับ
เริ่มหั่นตัวแรกเลยครับ
ตัวแรกก็จะเป็นสูตร
ตัวแรกจะเป็นสูตรดั้งเดิมก่อนนะครับ
ดั้งเดิม เราจะลวนให้หนังมันตึง เราจะลวนให้หนังมันตึงแล้วเราก็จะ แทงนะครับ เราจะเสียบนะครับ เพื่อให้น้ำมันไหลออกนะครับ ครับ ถ้ามันตึงนะครับเราก็จะเจาะนะครับ
เจาะเพื่ออะไรครับ
ให้น้ำมันไหลออกครับไม่งั้นก็พอง ไม่สวยครับไม่เรียบ เราใช้สแตนเลสนะครับแทง ถ้าหาได้ไม่ทันก็เอาไม้จิ้มฟันก็ได้ครับ แล้วก็ร้อนมือหน่อย
ไม้เสียบลูกชิ้น
ครับไม้เสียบลูกชิ้นดีที่สุดครับเผาปลายมันให้มันแข็งหน่อย ถ้าหาไม่ทันนะครับ ทำง่ายๆครับทำง่ายๆวันนี้เดี๋ยวจะ รีวิวให้ดู จะได้ทำกินเองได้นะครับเหน่งหมูหันไม่เคยหวงนะครับ เพราะว่าคิวมันยาวครับ คงให้ท่านหันกินเองแล้วครับทีนี้ ถ้าคนไหนจองไม่ทันนะครับ แหมมีเซมเลียมาด้วยนะ แค่สัมผัสก็มาเลย ตัวนี้สูตรดั้งเดิมนะครับสูตรดั้งเดิมของเหน่งหมูหันนะครับที่ทำมา12 ปีนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับ เราจะชิมนะครับ ดูว่ามันจะ เด็ดขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าเด็ดขึ้นก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับลูกค้านะครับ ก็จะประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงต่อตัวนะครับ
1 ชั่วโมงต่อตัว
ครับครับ
ตอนนี้เวลา4 โมงกว่าๆ 4 โมงครึ่งครับ 5 โมงครึ่งก็โอเค ตัวแรก
เน้นส่วนหนาก่อนนะครับส่วนไหนที่มันหนาๆนะครับก็คือตรงสันคอนะครับ ตรงสันคอมันจะหนานะครับเราก็เอาก่อนนะครับ คำนวณระยะไฟให้ได้ครับ คำนวณระยะไฟให้ได้ถ้าเอาใกล้เกินไปหนังก็จะระเบิดก่อนสุกนะครับ เราจะต้องอังให้มันสุกก่อนนะครับสุกพอดีพอดี ตามเวลามันนะครับใจร้อนไม่ได้ครับ ต้องนั่ง หัน1 ชั่วโมงเต็มๆนะครับ จะหนีป่ามันไม่ได้นะครับ หนีป่าหมายความว่าเดินหนีไปกิน อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ต้องอยู่กับเขานะครับชั่วโมงหนึ่งเต็มๆต้องทนนะครับทนความร้อนครับแต่ก่อนหนีหมูหันนี่ขาวจั๊วนะครับดูเอาครับตอนนี้
ทุกวันนี้
หันมา10 กว่าปีครับสีผิวเป็นสีนี้แล้วครับ
เริ่มเหลืองแล้วนะครับพี่น้อง เริ่มเหลืองแล้วครับ
ประมาณ5 นาที
เขาต้องเอา ส่วนหัวก่อนนะครับ
หนา
มันหนาครับพี่เหน่งบอกว่ามันหนา นี่ครับ
นี่ครับเด้งเลยครับ อยู่ที่ฐานนะครับฐานดีมันก็จะเด้งแบบนี้ครับมันขึ้นเร็ว ขึ้นเร็วมาก ถ้าฐานไม่ดีมันก็จะเหลืองช้า อยู่ที่หมูด้วยครับ ถ้าเป็นหมูสดๆหมูสดๆแบบนี้มัน หันดีหันง่ายหันอร่อยครับ
ครับ
อานนท์มีของขวัญให้หนูง่ายไหม
นี่
นี่ครับ
ก็วันเกิดอนนท์ด้วยนะของขวัญให้อนนท์
ลุงจัดเค้กอันเบลเลอร์เลยมาเห็นหรือยัง เห็นเค้กในบ้านไหมครับ เค้กอยู่ในบ้านนะครับ
หนังเหลืองแล้วนะครับพี่น้องนี่ครับ เหลืองแล้ว แป๊บเดียวครับ ถ้าหนังได้แล้วปุ๊บก็ต่อไปก็เป็นเนื้อครับเนื้อกับข้าวเดียวกันครับ เพราะว่า
มันจะสุกไปแล้วครึ่ง
เนื้อบางส่วนสุกไปแล้วครึ่งหนึ่งครับ
ทะลุมาจากหนัง
ตอนนี้ก็เหลือง ทั่ว ทั้งตัวแล้วนะครับ
เริ่มกรอบแล้ว
เริ่มกรอบแล้วครับเหลือส่วนหัวนิดนึงครับ อีกแป๊บเดียวครับ เสร็จ
ทางด้านหนัง
สวยๆเลยครับ ต่อไปเป็นท้องนะครับ ฝั่งหนังเสร็จแล้ว นี่ครับ เหลืองสวยครับ สุดยอดเลยครับ กรอบมากเลยครับ นี่ แต่จะกรอบกว่านี้ก็คือให้ ออกจากความร้อนก่อนนะครับจะกรอบมาก
ครับ ก็ได้ประมาณ 75% แล้วฮะ 75% ครับ
ใกล้สุกแล้วนะครับ เหลือฝั่งเนื้อ
เหลือฝั่งเนื้อนิดเดียวครับ10 นาทีก็เสร็จครับ
อีก10 นาทีก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับ ตัวแรกครับ ตัวแรกเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพลิกดูฝั่งเนื้อให้ดูนะครับ เอาพลิกฝั่งเนื้อให้ ท่านผู้ชมดูหน่อย
เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับ
เสร็จแล้วครับ ตัวแรกครับ พร้อมเสิร์ฟครับเหน่งหมูหันครับ รับประกันความอร่อยครับ
ไม่จองไม่ได้กินครับผมบอก
โอเคครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ
อันนี้จองมาเดือนหนึ่งแล้วครับ
พร้อมรับประทานครับ
งานวันนี้
โอเคครับพี่น้อง มีการมีงานติดต่อเบอร์ไอ้ไส้เพิ่นใดได้เลยครับเด้อ